บ่พอเด้อ ปลาห้วย
ฮะ
เพิ่นปลาชาวบ้านเพิ่น
อันนี้ปลา อันนี้คลองดิพ่อ
บ่แม่นคลองปลาผู้ชาวบ้านเพิ่นปล่อยปลา
เต้
ปลาปล่อยเพิ่น
อันนี้มันคลองยาวตลอดเพิ่นปล่อยปลาได้อยู่ติ
มีตัวนี้ฮอดตัวนี้
อ๋อติ
ตัวนี้ของตัวนี้เป็น
มันบ่แม่นคลองสาธารณะติพ่อ
บ่ อันนี้ปลาชาวบ้าน ปลาเพิ่น
อ๋อ
เพิ่นจับไป
ผมก็นึกว่าคลองสาธารณะ
ใส่ผมใส่ไปก่อน
อ๋อ มันก็คลองเดียวกันเนาะแม่นติพ่อ
บ่ อันนี้ชาวบ้าน
อ๋อ โอเคครับ โอเคครับ
เพิ่นใส่ เพิ่นใส่ลงไปพุ่น ไปพุ่น เฮ็ดรถพุ่น อันนี้ของชาวบ้าน ชาวบ้านเพิ่นเขาพ่อ
ครับผม นี่ เดี๋ยวชาวบ้านเขามาเจอนะทุกคน แต่ว่า เก็บแต้มนี้ไปก่อน <laughs> ไป คลองสาธารณะเขาบอก ของเขาดีจริงๆ เรียบร้อยเลย เก็บเข้าถังครับ เราต้องไปที่ใหม่แล้วนะ